ไทยโอเค
กระดาษที่มันสวยๆให้ป้าอีกใบหนึ่งป้าเขียนอะไรก่อนป้าแบงค์10เป็น10
คุณวงเดือนทันอยู่นะ
70
ส่วนท่านใดไม่ทันก็คือไม่ทันเราไม่ว่ากันเนาะ
เดี๋ยวเรามาเขียนอีกทีก็ได้
รู้แล้วป้า FCTP ทั่วโลก จบท้าย
8
ยังไงสวยเสือ
เออ เขียนเลยสวยๆเลย
เขียนไม่ทันแล้วเนาะ FC เนาะ
มารวมเลย
เอ้ย
โอ้
มือไม่อ่อนมือไม่อ่อน
ตอนนี้ป้าเขียน FC
โอ้ ป้าเขียนสวยมากเลย
นี่นะ
ปิดจบที่ผ้า 77 เมตร
โอ้ my god
โอ้ my god
ความยาว
77 เมตรแต่จับให้หน่อยจับให้หน่อย
ดึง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 
ชาร์จแบตไปให้
มันได้บอกอะไรนะ เป็นเลข 77 เฉย
77หรอขาด20 บาทเหรอ
มาเขาจะใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน
ไปอย่า
อยากปิดท้ายเหลือเกินนะ
60 80
ๆหาใครแอดมินแอน
ถ้าบอกว่าขาด1,000เนี่ยมันคิดก่อนนะ ขาด20หนู
แอนมีไหมแอนมีให้อีก500ไหมแอน
ไม่มีขาด19 บาทอ่ะ
ฮะ
ขาด19 บาทก็เลยใส่20
มันมีเหรียญอยู่ในนี้ไง
อ๋อไม่ขาดแอนไม่ขาด
เออ
นี่เหรียญในกระเป๋าเนี่ยป้าใส่ถุงอย่างนี้
ป้าใส่ถุงแอนใส่ให้แล้วป้า
เอาขันมาใส่มาเอาขันมาใส่กันนี่ไหม
นี่ไง19 บาทก็แอนเอ้ย
เราเขียนมา 3 วันนะฮะค่าทั้งหมด 77 เมตรนะฮะ
ต้องขอขันมาใส่ปากกานะเก็บปากกาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็นะถือว่าทุกท่านนะ FC 3P FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลก
แห่ต้องแผ่นสุดท้ายต้องดึงชัดๆนะ
อ่ะเพราะมาขันมา
ป้าเขียนสวยนะเนี่ย
เขียนสวย
เออสวยป้าเขียนสวยมาก
อ่ะปากกาปากกาปากกาเก็บปากกามา
เก็บทุกอย่างแล้ว
เร็ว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 
นายยอด
อ่ะ
ไอแอดมินแจ้งยอดหน่อยสิเท่าไหร่แล้ว
104689ค่ะ
104
เอาใหม่เอาใหม่
แนวตั้งด้วยแอนแนวตั้งลงในแอปฟ้าด้วย 104
689
689
104689
689
ในนามลุงพล FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลก 3 วันเท่านั้นเองนะ ได้ตั้ง 6 หลัก
โอ้
ผ้าเขาเรียกว่า77หลาใช่ไหมเรียกเป็นหลาหรือเปล่า
ล้าล้าเออเขาเรียกนั่นแหละ
77หลาหรือ77 นิ้ว
หลาหลาเออ
อันนี้เป็นล้านี่
เขาเรียกเป็นหลาเขาเรียกเป็นหลา
77หลา
77หลา
ลาและลา
ตอนนี้หลาลอยแล้ว
อ่ะขอฟังสรุปยอดอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้หลาลอย
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
104689
104689
89
ยอด
แอนต่อให้อีก20 บาท
ติดต้นกัน 3 วัน
สวยมากสวยมาก
104
ยอดยังไม่นิ่งนะ
ยังไม่นิ่งยังมีไหลเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อกันที่วัดนะครับแต่ว่าเฉพาะณวันนี้เวลานี้
แต่ว่าจะเขียนก่อนป้าอย่าเพิ่งใส่จะเขียนก่อนว่าใบนั้นมีเท่าไหร่
ไม่ใช่กระดาษไงเขียนเลย
ของพี่เสือก็ยังมีไหลเข้ามาอีกนะ
ยังมีไหลยังมีไหล
เอาโทรศัพท์เขาอีกเครื่องหนึ่ง
นู่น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 
หืม
ใส่ไปไหม
ไม่ใช่เป็นเครื่องใหญ่
นี่นะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เหรอ
โอเค
FCTP ทั่วโลกนะคะ ตรงสือป้าสวยมากเลยเนาะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวขอลงก่อนนะจ๊ะ FC จ้านี่นะนี่นะสำหรับท่านที่มาไม่ทันนะฮะไม่ต้องห่วงนะ มี FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกอยู่ตรงนี้รวมกันแล้วนะสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดนะในช่วง 3 วันที่ผ่านมานะครับ
มีพนักงานธนาคารส่วนตัวอยู่นะเราอะ
ม้วนไหม ม้วนไหมม้วนไหมผ้า
ม้วนสิจ๊ะ
นะเสือ
เลิศเลยนะคุณ
ม้วน
เมื่อก่อนนะ
เลิกเลยเหรอ
ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็
คล่องมากเลย
ก่อนมีอาชีพไง
ผมก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะให้พี่อนุวัฒน์แบกก็ได้เนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้หนัก
แค่ก็หอบ
อย่าลืมแอร์นะจ๊ะ
โทรศัพท์ค่ะของใครของใครของใครไม่รู้
คนไหนแบกก็คนนั้นได้บุญหลายแบก FC ทั่วโลก
ป้า ป้ายังไม่ได้เอานั่นลงเลย
อะไร
กระเป๋ากับม้วนไอ้ผ้าอีกสองม้วนลงจากรถตู้เลย
อ๋อยังไม่ได้ค่อยเอาลงก็ได้
พรุ่งนี้เช้าเอาลง
แล้วไปกินม้วนเหรอพ่อแบบกินม้วนบอก
ใครแบกคนนั้นได้บุญหลายเพราะว่า
แบกไปผิด
ทั่วโลก
โอ้ยมันก็บันเทิงเกินไป
ไม่มีอะไร
ปิดแอร์หรือยังคะ
ยัง
แอร์พี่เสือปิดแอร์ด้วยนะคะ
เอาเปิดตรงนี้ด้วยเหรอ
เปิดค่ะ
เปิดหมดเลยค่ะ เอาไพลินไป
ปิดแล้วนะคะ
แมวที่มันมีคล้องนะ
มันจะไปไหมมันยังอยากไปอย่าได้ชวนมันเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้มีใครเบิก
ก็แมวเดินอยู่ตรงถนนนั่นแหละ
เอานี่
ไทเกอร์
มันไม่มันนั่นนะมันไม่ได้เยอะนั่นหรอกพาไปเลย
ไทเกอร์ เราไม่ได้เดินไปโซนของเล่นเลย มันมีแต่ของกิน แล้วก็หน้าพระธาตุเลย
เดี๋ยวถามมันก่อนไปมันจะรู้ไหมลากมันเอาร่มมานำนะจะได้ร้อน
แอนเอาไอ้นี่มาละ
ไอ้89ไอ้บวกกับเหรียญไปถุงยัง
ยังเดี๋ยวอันเนี้ยยังไม่บวก20 บาทของแอนนะต้องบวก20 บาทของแอนไปด้วย
เนี่ยแล้วบอกว่า
เอออ่อนพ่อแล้วอ้าวอ่อนเข้าไปจำปีจำปาก็พุ่นไปเฝ้าแม่อยู่ทางประตูพุ่นน่ะ มากลับมาถึงห้องแล้ว กินกินกินนั่งลงนั่งลงนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆกินอาหารเก่งแล้วนั่นนี่ สะอาดเสร็จแล้วแม่ดาก็จะมารดน้ำดาวเรืองต่อนะคะ มารดน้ำดอกไม้นะคะ นี่แม่ดาเปิดไว้ตอนที่ทำความสะอาดเนาะ แล้วเราก็จะมารดน้ำดอกไม้กันต่อนะคะ ทองอุไรแล้วก็ ดาวเรืองนะคะ คือแม่ดาเอาลวดมัดไว้ค่ะ ถ้าเรากำนานๆมันก็เหนื่อยเนาะ ถ้าเรากำนานๆมันก็เหนื่อยก็เลย เอาลวดมัดไว้ค่ะ ไม่ได้มารื้อออก ต้นบานชื่นมันไม่สวย รดน้ำให้ดาวเรืองก่อนนะ ดาวเรืองอันนี้กำลังงามค่ะ เอ้า แม่ดาลืมดู ต้นพริกนี้ก็ไม่ได้เอาย้ายออกไปนะ FC ย้ายออกไป นี่ต้องรื้อออกนะ เพราะว่าดาวเรืองกำลังออกดอก อย่างสวยงาม ต้องรื้อ เพราะมันไม่สวยแล้ว รู้สึกว่ามันจะแห้งหมดแล้ว ดีใจจังเลยนะที่ชวนชมแล้ว ที่แม่ ผักกานะคะ ส่งมาเนาะออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกอย่างสวยงามนะคะ เราจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ดาวเรืองก็คงจะ หมดแล้วนะคะ ดอก เพราะว่ามันไม่มีดอกตูมอีกเนาะ มันไม่มีดอกตูมแซมมาอีกนะ มันก็น่าจะหมด แม่ดามาทางด้านหลังก็เลยย้อนแสงไปนิดนึงนะคะ